พิณนี่ก็เปรียบเสมือนพระเอก ถ้าเป็นคนอีสานเหมือนพระเอกเต็มตัวเลยแหละ
ดนตรีถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในทุกๆ เทศกาลงานประเพณีค่ะ ไม่ว่าจะที่ไหนหรือชาติใดก็ตามนะคะ ประเทศไทยของเราเองก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะชาวอีสานที่ใช้เสียงดนตรีสร้างความสนุกสนาน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานเลยล่ะค่ะ
จากหลักฐานที่นักโบราณคดีค้นพบนั้นนะคะ เชื่อว่าพิณมีมาตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนพุทธกาลค่ะ พิณมาจากภาษาบาลีว่าวีนา มีต้นกำเนิดมาจากสายธนูของนายพราน เมื่อดีดหรือปล่อยลูกธนูจะมีเสียงดังขึ้น จึงมีการประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนามาเป็นพิณในปัจจุบันค่ะ ส่วนประกอบหลักๆของพิณมีอยู่ 8 ส่วนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเต้าพิณ คอพิณ หัวพิณ ขั้นแบ่งเสียง หย่อง ลูกบิดขึ้นสาย สายพิณ และไม้ดีด ซึ่งสมัยก่อนทำมาจากเขาควายค่ะ พิณมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นจังหวัดอุบลราชธานีเรียกพิณว่าซุง ชัยภูมิเรียกว่าเต่ง หนองคายเรียกว่าขจับปี แต่ชื่อสามัญที่คนทั่วไปเรียกก็คือพิณนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆกำลังเรียนวิชาดนตรีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะคะ ว่าน้องๆเขาเรียนยังไงสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
แล้วครูก็เอามาฝึกตนเอง กินเล่น มาฟังเสียง กันเถิดนะ
คุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงยังสอนพิณอยู่ล่ะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็เกษียณแล้ว
ก็เพราะว่า อยากจะให้ศิลปวัฒนธรรมการดีดพิณนี้อยู่สืบไป ให้เด็กได้เรียนรู้ แล้วก็ให้เด็กได้นำไปถ่ายทอดคนอื่นๆ
แล้วมีวิธีการสอนน้องๆเขายังไงอะ
วิธีสอนดนตรีเฉพาะพิณนะครับ ก็ให้เด็กได้ ฟังก่อนเราฟังเสียงพิณเลย เราว่าจะปลุกใจให้เขาชอบ
เมื่อเข้าสู่การเรียนจริงๆนั้นนะคะ คุณตาจะให้น้องๆได้นั่งสมาธิ เพื่อให้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เรียนค่ะ หลังจากนั้นจะให้น้องๆได้รู้ระดับเสียงของดนตรีเป็นพื้นฐานก่อน แล้วจึงฟังลายพิณเช่นลายเต้ยโขง ซึ่งส่วนนี้นะคะน้องๆจะได้รู้วิธีการปรับตั้งระบบเสียงพิณ ฝึกดีดไล่ระดับเสียง และดีดพิณตามโน้ตที่อ่านได้
หลังจากที่เล่นพิณมาได้สักพักแล้วนะคะ ตอนนี้มือเริ่มแดงค่ะ ซึ่งคนที่เล่นพิณจริงๆเนี่ยต้องผ่านรอยแดงอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ
ผสมเพลง
เป็นอย่างที่เลือกเล่นพิณ
มันม่วนครับพอผมมาฟังผมก็เลยเล่นได้
แล้วน้องล่ะ
มันม่วนครับมันเท่ดีครับ
ทำไมทางโรงเรียนถึงเลือกวิชาดนตรีพื้นบ้านให้น้องๆเขาได้เรียนคะ
ก็เขาเห็นว่าดนตรีพื้นบ้านเราเนี่ยกำลังจะถูกลืมเลือนไป ก็เลย อยากจะให้เด็กๆเนี่ย สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของอีสานบ้านเรา
แล้วพิณล่ะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชาวอีสานอย่างไร
ใช้กับขบวนแห่ต่างๆประเพณีอีกอันหนึ่งก็วิถีชีวิตในเรื่องของการไปเที่ยวพาราสีสมัยโบราณ คนหนุ่มคนสาวก็มักจะเอาเครื่องดนตรีไปด้วยเพราะเสียงดนตรีมันมีอิทธิพลเหนือ
พิณแหละรู้สึกว่าคิดถึงบ้าน
มาอยู่กรุงเทพโดนแล้วบ่ครับ
13 ปีแล้วค่ะ
ย่ามยินเสียงพิณนี่รู้สึกจังไดครับ
แน่นอนแล้วค่ะคิดถึงบ้าน
The music is for European ear like a very meditative and an interesting style. I like Thailand.
รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่เล่นดนตรีอีสานมา ทำให้เรารู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นที่อยากจะให้ลูกหลานบ้านเฮานี่สืบสานต่อไป แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของเฮาไว้ให้ดี อย่าให้มันสูญหาย สมกับคำเขาว่า เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วสิไล่ถิ่มกระเป๋าใดเพราะฉะนั้นลูกหลานชาวอีสานเฮา ขอให้มาเล่นเครื่องดนตรีอีสานเฮาหลายๆว่ามีความว่าเชยสำหรับดนตรีอีสาน
ภูมิปัญญาของคนอีสานที่คิดค้นพิณขึ้นมา เพื่อเป็นศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ ที่แปลเปลี่ยนทรัพยากรธรรมชาติ ให้เป็นเครื่องดนตรีที่ยิ่งใหญ่ และความยิ่งใหญ่จะยั่งยืนอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยคนไทย หันมาเห็นคุณค่า เพื่อสืบสานงานศิลป์อย่างเพลงพิณพื้นบ้านให้อยู่คู่ชาติตลอดไปค่ะ
I like pin. ที่หมู่บ้านนี้กำลังเตรียมงานนะคะ จัดการ
เฮ้ยเกือบไม่ได้ขึ้นรถแล้ว อะไรมันอยู่
นี่เลยฮะเดี๋ยว นี่เลยฮะนี่เลยฮะ
3 2 action
ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านหนองงูเหลือมค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเดินขึ้นไปป่าเจ็ดชั้นในวันฝนพรึมพรึม อย่างที่เคยเป็นอย่างที่เคยเป็น
อย่างที่เคยเป็น